สวัสดีค่ะ ดิฉันเสงี่ยมแสวงลาภ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ โฮมสเตย์ท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันทร์ค่ะ ค่ะ ความรู้สึกสำหรับวันนี้ที่ได้มารับปริญญา ครั้งนี้เป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจที่สุด เป็นเกียรติกับวงตระกูล เป็นเกียรติกับชุมชน เป็นเกียรติกับ ครอบครัวในชุมชน เป็นอย่างยิ่งค่ะ จึงมีวันนี้เกิดขึ้นมาภูมิใจมากค่ะ โดยที่ การที่ได้มาทำท่องเที่ยวได้มาทำ พัฒนาชุมชนของเราก็อันเนื่องมาจาก เป็น หมู่บ้านเล็กๆแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยหนทางก็ไม่ค่อยดีไม่มีหนทางไปจะไปเรียนหนังสือก็ไกลห่างไกลก็เลยมา อุทิศตัวเองเนี่ยอุทิศตัวเองเป็น สตรีอาสาพัฒนา ในหมู่บ้านก็มารวบรวมผู้หญิงในหมู่บ้าน เสร็จแล้วก็หาทุนเพื่อดำเนินการกิจกรรมของสตรีในหมู่บ้านโดยยังไม่พึ่งราชการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาจนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งโครงการของกลุ่มสตรีแม่บ้านเนี่ย เป็นกลุ่มทอผ้าทำเกี่ยวกับทอผ้าต่อมาต่อมาก็ต่อยอดมาเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทำโฮมสเตย์ ได้โอกาสจากหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานได้ไปศึกษาดูงานหลายๆที่ได้ รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมพาไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นไปดูเกี่ยวกับต้นแบบโอท็อปต้นแบบโฮมสเตย์ แล้วก็ได้แนวคิดตรงนั้นมาก็เอามาต่อยอดจากกลุ่มทอผ้ามาทำเรื่องของการท่องเที่ยวขึ้นปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดก็เริ่มดำเนินการเนาะใหม่ๆก็มาชวนชาวบ้าน มาชวนใครใครก็ยังไม่เห็นด้วยฉันนางเสงี่ยมเองก็เลย ทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างพอทำแล้วมันดีทำแล้วมันมีรายได้สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ชาวบ้านก็เข้ามาเข้ามาต่อยอดกันปัจจุบันนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นวิสาหกิจทอผ้า สามร้อยแปด ครัวเรือน ขยายไปเก้าหมู่บ้าน ในเรื่องของการท่องเที่ยวมีโฮมสเตย์ทั้งหมด สามสิบเก้า หลัง ยี่สิบสี่ เจ้าของค่ะ วันหนึ่งก็ร้อยกว่าห้อง รับนักท่องเที่ยวได้ สองร้อย กว่าคนต่อวัน ก็ทำให้ตรงนี้เกิดรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวในหลวงของเราเนาะ อยู่อย่างพอเพียงพึ่งพาตนเองค่ะ ได้แนวคิดตรงนี้มาก็เอามาต่อยอดต่อยอดหลายๆอย่าง จนกระทั่งประสบผลสำเร็จในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันทร์ ก็ จากนั้นมา ชาวบ้านชาวเมืองก็ต่อยอดมาเป็นหลายๆอย่าง มีอาชีพต่างๆหลากหลายในหมู่บ้านในชุมชน เช่น ได้โอกาสไปศึกษาดูงานที่ประเทศจีนด้วยปี ห้าเจ็ด กลับมาก็เอามาทำเรื่องท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ท่องเที่ยวท้าทายมีจุดชมวิว ทำสะพานนาสะพานใจเชื่อมทุ่ง ให้คนในชุมชนมีกิจกรรม ตรงนี้ ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งท่องเที่ยว ทั้งกลุ่มทอผ้าก็รวมแล้วก็ สี่ร้อย กว่าชีวิตที่ดำเนินกิจกรรมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ พูดถึงความภาคภูมิใจอีก เนาะ ความภาคภูมิใจครั้งนี้ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่ได้มีโอกาสตรงนี้ เพราะว่าเรา เกิดกลางท้องไร่ท้องนาไม่ได้มีโอกาสได้ร่ำได้เรียน ไม่มีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้ต่อก็ใช้ประสบการณ์ชีวิต มาสร้าง กิจกรรมทำให้ชุมชนมีรายได้ตรงนี้แล้วก็ ทาง วิไลของวไลยอลงกรณ์ท่านเข้าไปศึกษาดูงาน ท่านก็ได้รู้ได้รับรู้ว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ที่นี่มีผู้นำมีแม่เสงี่ยมเป็น แกนหลักในการนำการพัฒนา ทางคณะกรรมการทางคณะอาจารย์ก็ ทำ ดำเนินการดำเนินการให้ตั้งแต่นั้นมา ก็ดีใจตื่นเต้นมาก ทั้งชุมชนไม่ใช่แต่แม่เสงี่ยมคนเดียวทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านค่ะ